ชมความวิจิตรงดงามของพระอุโบสถสีม่วง ณ วัดกลางคลองวัฒนาราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ติดตามภาคต่อสัมภาษณ์พิเศษ คุณจุมพล อุทโยภาส ศิลปินชั้นครู ผู้แกะสลักหินแกรนิตแบบลอยตัวสุดแปลกตา ชวนช่างแกะสลักทั่วไทย แกะสลักหินแบบใหม่ ที่สามารถทำเงินและยั่งยืนได้ และแซ่บหลายแซ่บนัวกับเมนูคั่วเป็ดสูตรอีสาน
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับบริษัท สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง เสนอ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่วาไรตี้สี่ภาคค่ะ รายการที่จะมาเปิดเมืองไทยให้โลกรู้ถึงพลังซอฟต์พาวเวอร์ในทุกๆมิติ ทั้งศิลปวัฒนธรรมอาหารการกินและการท่องเที่ยวด้วยนะคะ รวมถึงแขกรับเชิญพิเศษในช่วงบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคค่ะ เราพบกันเป็นประจำทุกวันหยุดเวลาพักผ่อนสบายๆของท่านผู้ชมแบบนี้ค่ะ เริ่มกันเลยกับช่วงวิถีสี่ภาควันนี้น้องน้ำทิพย์พิธีกรสาวสวยของเราจะพาท่านผู้ชมไปสัมผัสความงดงามของพระอุโบสถสีม่วงที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาไปกันเลยค่ะ
ช่วงวิถีสี่ภาค สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราแม่ครัว อร่อยชัวร์ทั่วไทย น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
สวัสดีค่ะ ถ้ายังจำกันได้นะคะ วิถีสี่ภาคเนี่ยพาคุณผู้ชมไปชมความสวยงามของวัดทั่วประเทศไทยเลยค่ะ วัดหลากสีด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัดสีน้ำเงิน วัดสีชมพู วัดสีทอง หรือว่าวัดสีเงินค่ะ วิถีสี่ภาควันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมมาชมความสวยงามอีกหนึ่งวัด ซึ่งจะเป็นสีอะไรเนี่ย ตามน้ำทิพย์ไปชมกันเลยค่ะ ไปค่ะ
วัดกลางคลองวัฒนารามหรือวัดม่วง เป็นวัดเล็กๆที่ตั้งอยู่ในอำเภอเสนา เรียกได้ว่าเป็นอันซีนของอำเภอนี้เลยค่ะ ซึ่งเจ้าอาวาสได้สร้างพระอุโบสถ ใช้เวลาในการสร้างเป็นเวลา สิบ ปี เนรมิตให้พระอุโบสถสวยงามวิจิตรการตา ด้วยประติมากรรม ลวดลาย สีสันสวยงามโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนวัดอื่นแน่นอนค่ะ
พระอุโบสถหลังใหญ่แห่งนี้นะคะ ถือว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลย สวยงามตระการตาจริงๆค่ะ
ภายในมีประดิษฐานพระพุทธรูปพระประธานให้ได้กราบสักการะ ซึ่งพระพุทธรูปนั้นนะคะ มีลวดลายประติมากรรมที่วิจิตรมากๆ ภายในนะคะถูกประดับด้วยไฟสีสันสวยงามค่ะ นอกจากนี้นะคะ บริเวณพื้นพระอุโบสถถูกเนรมิตให้อารมณ์คล้ายกับผิวน้ำที่สามารถมองเห็นปลา ดอกบัว ที่อยู่เบื้องล่าง นับว่าเป็นไอเดียที่เจ๋งมากๆเลยค่ะ บริเวณด้านหน้าก็จะมีเครื่องบูชาร่วมสร้างโบสถ์ด้วยโมเสสติดผนัง เพื่อประดับโดยรอบและภายในให้เกิดความสวยงามยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ
นอกจากจะมีพระอุโบสถหลังใหญ่แล้วบริเวณนี้นะคะ ยังมีเจดีย์โบราณตั้งเด่นตระหง่านอยู่ตรงนี้เลยค่ะ และภายในพระเจดีย์นะคะ มีประดิษฐานพระพุทธรูปพระประธานและรอยพระพุทธบาทให้กราบสักการะขอพรกันอีกด้วยค่ะ นับเป็นพุทธสถานที่สวยงามและสร้างสรรค์อีกหนึ่งแห่งเลยนะคะ ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งกุศโลบายที่ให้คนมาเข้าวัดทำบุญทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ส่วนเรื่องการถ่ายภาพเนี่ยถือว่าเป็นความสุขทางใจอีกหนึ่งอย่างเลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่อยากมาเนี่ยก็สามารถมาได้ที่วัดม่วงแห่งนี้เลยค่ะ ช่วงนี้กลับไปที่พี่ปอกันนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณน้องน้ำทิพย์มากค่ะ และตอนนี้เราจะพักกันสักครู่ ช่วงหน้าห้ามพลาด พบกับแขกรับเชิญพิเศษ ในช่วงบุคคลต้นแบบคนดีสีภาคค่ะ
เสียงสนั่นเลยนะคะงานนี้กับคิดใสไทยแลนด์ซีซั่นแปดที่ล่าสุดได้สัญจรไปภาคอีสานจังหวัดอุดรธานีและภาคกลางจังหวัดนนทบุรีนำโดยดรวิรินทิรานาทองวจรัสผู้ดำเนินโครงการในนามมูลนิธิปัญญาวุฒิมาพร้อมกับคุณไฮสรุนสธรธนวัชรวัฒน์ทูตคิดใสไอดอลด้านสิ่งแวดล้อมคุณกระต่ายอาสยามและรุ่นพี่คิดใสไทยแลนด์ซีซั่น หนึ่งถึงเจ็ด รวมพลังกับคณะครูและนักเรียนรวมจำนวนกว่า ห้าพัน คนประกาศพลังเยาวชนไทยเท่ได้โดยไม่พึ่งการพนันซึ่งทางโครงการได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลต่อเนื่องเป็นปีที่สามโดยมีการพัฒนาทักษะ ห้า ด้านได้แก่ศาสนาศิลปวัฒนธรรมการศึกษากีฬาและสิ่งแวดล้อมพร้อมกับการเวิร์กช็อปเพื่อรณรงค์ต่อต้านการพนันทุกรูปแบบปิดท้ายด้วยการจำลองเวทีคิดใส Channel ฝึกกันเป็นผู้ประกาศข่าวพิธีกรสร้างความพร้อมให้กับน้องๆได้กล้าไล่ตามความฝันต่อไปนอกจากนี้ยังมีองค์กรพันธมิตรร่วมจัดบูธกิจกรรมแจกของรางวัลมากมายไม่ว่าจะเป็นบริษัทตราแม่ครัวจำกัดมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยและบริษัท World Food International จำกัดเป็นต้นสำหรับน้องๆทางบ้านที่สนใจอายุ สิบสามถึงสิบแปด ปีอยากเข้าร่วมโครงการเพื่อลุ้นกันเป็นสุดยอดเยาวชนคิดใสไทยแลนด์คว้าโอกาสสู่วงการบันเทิงพร้อมรับของรางวัลมากมายสามารถดูรายละเอียดและสมัครได้แล้ววันนี้ถึง สิบสาม พฤศจิกายนนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คิดใส ดอท คอม
ช่วงคนดีสี่ภาค สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทย น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
บุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคอาทิตย์นี้เป็นภาคต่อจากอาทิตย์ที่แล้วนะคะ กับเรื่องราวชีวิตของศิลปินชั้นครู ผู้บุกเบิกประติมากรรมการแกะสลักไม้เมื่อเกือบ สี่สิบ ปีก่อน ซึ่งวาไรตี้สี่ภาคได้มาเจาะชีวิตเส้นทางการเป็นศิลปิน และกำลังสนทนามาถึงจุดเปลี่ยนชีวิต จากการเป็นช่างแกะสลักไม้ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ได้รับรางวัลมากมายในขณะนั้น วันนี้ได้หันมาแกะสลักหิน ภายใต้แนวคิด ความงดงามแห่งการเจริญเติบโตของสรรพสิ่ง ที่เริ่มต้นจากเมล็ดพันธุ์ เป็นผลงานประติมากรรมแบบลอยตัวจากหินแกรนิต ที่ในวันนี้พี่หมอจุมพลมองว่าจะเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพอย่างยั่งยืนแก่ช่างแกะสลักหรือผู้สนใจในอาชีพนี้ได้ เราจะไปรับแรงบันดาลใจ พร้อมกับมุมมองความคิดของศิลปินท่านนี้กันต่อ และพบกับผลงานชิ้นใหญ่ล่าสุดนี้คืออะไร ไปฟังคำตอบพร้อมๆกันกับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค ศิลปินชั้นครู ผู้สร้างสรรค์ประติมากรรมแบบลอยตัวจากหินแกรนิตหนึ่งเดียวของไทย คุณจุมพล อุทโยภาส จากการเป็นศิลปินช่างแกะสลักไม้ค่ะ พี่หมอของเราได้มาเปลี่ยนมุมมองในการทำงานศิลปะ เป็นในรูปแบบของการแกะสลักหินแกรนิตแบบลอยตัว เขาเรียกว่าเป็นประติมากรรมลอยตัว ตรงนี้เนี่ยคือจุดเปลี่ยนคืออะไรคะ
จุดเปลี่ยนก็คือว่าผมต้องย้ายที่ทำงานจากที่นี่
ที่นี่คือที่บ้านที่เราคุยกัน
ใช่ที่นี่ตอนแรกจะเป็นสตูดิโอนะฮะแต่คราวนี้มันก็ฝุ่นฝนมันก็เริ่มมากขึ้นมากขึ้นมันก็ทำความเดือดร้อนคนอื่นเขา เราก็เลย หาที่ใหม่ดีกว่าก็ไปหาที่ใหม่ไปอยู่แต่ปรากฏว่ามันเป็นเป็นที่ที่เป็นพื้นที่สำหรับเขาแกะหินแกรนิต เราเป็นศิลปินเราก็ลองดูสิอืมก็เลยลองเปลี่ยนวัสดุ จากที่ไม่เคยคิดในชีวิตเลยว่าจะมาแกะหินแกรนิต ก็ลองแกะดู พอแกะเสร็จก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราก็ทำได้นี่ ปัจจุบันนี้การแกะหินแกรนิตมันแทบจะสูญหายไปแล้ว ลักษณะว่าเป็นการใช้เทคโนโลยีอย่างครกอย่างเงี้ย ก็ใช้วิธีกลึง
อ๋อค่ะ
แทนที่จะใช้มือแกะอย่างเมื่อก่อนช่างก็สูญหายกันไปก็เลยลองดูแกะ เปลี่ยนวัสดุจากไม้เป็นหินได้
นั่นคือเริ่มสนุกแล้วนะคะแต่สนุกยิ่งกว่านั้นก็คือว่าการที่นำแนวความคิดของตัวเอง
เริ่มสนุกแล้วครับ
เมล็ดพันธุ์หรือว่ารูปแบบอะไรที่มันแปลกๆใหม่ๆ
ครับ
ก็เลยเอาไปแกะสลักหินแกรนิต
ก็คือไปเรียนกับเขาฮะ เรียนเสร็จก็ปรากฏว่าหินก็หาได้ง่ายกว่าไม้เพราะว่าขนาดมันใหญ่ ไม้ใหญ่ๆก็หายากใช่ไหมฮะพอทำไปทำมามันก็เหมือนกับเจอของเล่นใหม่
ค่ะเริ่มสนุกเลยค่ะ
ก็เลยสนุก สนุกเลยฮะ
ความยากของการแกะสลักหินแกรนิตนี่คืออะไรคะ
ถ้าเกิดเทียบกันแล้วเนี่ยแกะหินง่ายกว่าแกะไม้เยอะเลย
อืมค่ะ เพราะไม้มีมีเนื้อของเขาที่เพราะว่าเขาเป็นมีชีวิตแบบนั้นนะคะ
ใช่มันมีชีวิตครับเราจะไปบังคับเขาอย่างเงี้ยเขาก็บางทีเขาก็มีเสี้ยนมีท่อน้ำเลี้ยงอะไรพวกเนี้ยจะบังคับเขายากแต่หินนี่มันเหมือนกับว่า ถูกอัดถูกอะไรเนี้ยเราบังคับเขาได้ทันทีเลยจะง่ายกว่า
เอาแล้วมันง่ายขนาดนี้นี่คือปัจจุบันมีศิลปินที่แกะสลักหินแกรนิตเยอะไหมคะ
เป็นศิลปินที่แกะสลักหินแกรนิตตอนนี้ยังไม่เห็นนะครับมีแต่ช่างแกะพระแกะ สิงโตแกะช้างแกะอะไรพวกนี้ก็คือช่างเนี่ยฮะให้เขาแกะอย่างอื่นเขาไม่แกะ
อ๋อ
เขาสามารถที่จะแกะโคกได้วันหนึ่งเจ็ดใบอย่างเงี้ย
คือแทบจะหลับตาทำ
ใช่แทบเป็นหลับตาทำแต่ให้เขาทำอย่างอื่นเนี่ยเขาไม่ทำ
<laughs> ค่ะ แบบนี้นี่พี่หมออยากจะแนะนำคนที่สนใจทางด้านงานศิลปะแบบนี้อยากเป็นศิลปินแบบนี้ยังไงบ้างอะคะ
คือตอนนี้ที่ผมห่วงมากคือเรื่องการแกะหินแกรนิตในเมืองไทยเนี่ย มันจะสูญหายเพราะว่าคนไม่ทำกันพอคนมาเที่ยวก็ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรอะไรพวกนี้
ค่ะ
มันก็เหมือนกับว่า ศูนย์จะสูญหายไปทุกวันทุกวันทุกวันแล้วผมเองเนี่ยไม่สามารถจะแกะช้างได้แต่ของช่างเนี่ยเขาเขาแกะเหมือนของเล่นเลยแบบวันหนึ่งเชือกหนึ่งอะไรพวกนี้
ค่ะ โอ้โห
แต่ว่าให้แกะรูปทรงอย่างเนี้ย
อืม
เขาก็ไม่สามารถทำได้ผมก็เลยพยายามที่จะจะแทรกความรู้ความอะไรให้เขาไปอะไรเงี้ย
แล้วตอนนี้พี่หมอได้คิดการที่จะถ่ายทอดความรู้ตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ก็ผมก็พยายามที่จะหาลูกศิษย์หาอะไรมามันก็มีบ้างแต่เขาเขาก็ไม่ได้จริงจังอะไรนะเพราะว่ามันง่ายกว่าไม้จริงแต่ว่า มันคุณสมบัติอีกอย่างคือมันหนัก นี่คือปัญหา
อาจจะมีศิลปินเกิดขึ้นน้อยนะคะ
เขาเขาไม่สามารถที่จะเข้าใจได้ครับ
ผลงานประติมากรรมลอยตัวจากหินแกรนิตชิ้นไหนที่พี่หมอภาคภูมิใจมากๆเลยค่ะ
ภูมิใจมากๆก็อยู่ที่บางเลนนะครับขนาดสองเมตรคูณสองเมตร
เป็นรูปอะไรคะ
เป็นรูปเมล็ดพันธุ์นะครับ
ค่ะ
มันก็แทบภูมิใจทุกชิ้นนะเพราะตอนทำมันเหนื่อยนะ
ค่ะ
แต่พอเราทำเสร็จนะเรารู้สึกเรามีความสุขมันเหมือนกับเสพติด บางสิ่งบางอย่างมันต้องทำเรื่อยๆ และต้องทำทุกวัน
นะจริงๆแล้วคืองานศิลปะตีมูลค่าไม่ได้แต่ว่าที่ผ่านมาที่ที่เคยสร้างรายได้จะประมาณไหนคะ
อย่างที่ผมขายงานได้เพราะผมอาศัยบุญเก่าก็คือมีชื่อเสียงมีอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
ศิลปินใหม่มาก็ต้องใช้เวลาหน่อยก็ต้องแสดงงานต้องให้คนรู้จักให้ผู้สะสมได้รู้ว่า คุณเนี่ยต้องเดินทางนี้จริงๆ
ค่ะ
ถึงเวลานานๆเข้าอ่ะมันก็จะเพิ่มมีเพิ่มมูลค่าของตัวมันเอง ไอ้เรื่องราคาของผมเนี่ยมันไม่แน่นอนหรอกเพราะบางทีก็คนรู้จักกันหรือคนที่เขาไม่มีตังค์แล้วเขาก็อยากได้งานผมจริงๆผมก็โอเคยกให้เลยก็ได้อะไรพวกนี้
สูงสุดที่เคยขายได้
ก็หลายล้านอยู่
หลายล้านเลยค่ะคุณผู้ชม อยากให้พี่หมอให้กำลังใจคนที่อยากเป็นศิลปินค่ะว่าจุดเริ่มต้นจะต้องเริ่มต้นยังไงและต้องมีความอดทนมีหลักคิดแนวคิดอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
เราจะเป็นศิลปินเราก็ต้องแบบ ต้องยอมทนว่าเออบอกว่าบางครั้ง สิ่งที่เราหวังมันไม่ได้อย่างหวังเอางานไปเสนอลูกค้าลูกค้าก็ไม่ซื้ออะไรพวกนี้แต่เราจะต้องไม่ท้อถอย และเราต้องไม่โกหกตัวเองว่าเราเป็นศิลปิน
ค่ะ
เมื่อเป็นศิลปินเราต้องทำงาน
ค่ะ
เราจะหยุดทำงานไม่ได้เมื่อเราหยุดทำงานเมื่อไหร่ การพัฒนาความคิดหรือทักษะเนี่ยมันก็จะถดถอยลง
พี่หมอมีความสุขยังไงคะในทุกวันนี้ค่ะกับการทำงานในสิ่งที่เลือกแล้ว
ก็คือมีความสุขที่ได้ทำงานแล้วก็อย่างรูปพวกเนี้ยก็คือบ่ายๆอย่างเงี้ย ผมไม่รู้จะทำอะไรเพราะทำอะไรไม่ได้ผมก็วาดเล่นไป อย่างเงี้ย
อืมไม่ใช่เพียงแค่การทำงานประติมากรรมก็คืองานวาดรูปทุกอย่างที่เป็นศิลปะ
ครับ ครับ
ก็ก็ทำไปเรื่อยๆหลากหลายอย่าง
ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่ามองไปในในห้องนี้นะคะนี่ด้านข้างนี้จะเห็นว่าพี่หมอชอบเลี้ยงน้องปลาด้วยนะ
จริงๆแล้วเนี่ยผมเกิดที่จังหวัดสิงห์บุรีนะบ้านติดแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วผมก็ผูกพันกับปลาแม่น้ำมากเพราะฉะนั้นปลาที่ผมเลี้ยงเนี่ยจะเป็นเป็นปลาแม่น้ำไม่ใช่ปลาสวยงาม
ค่ะ อืม
จะเป็นปลาช่อนปลา อย่างตู้นู้นก็มีปลาหมอปลาขยงจะเลี้ยงแต่ปลาที่แบบ วัยเด็กเราเราไปจับมันไปตกมันไปอะไรพวกเนี้ย จะมีความผูกพันอ่ะ มันเหมือนกับว่าอยากจะย้อนตัวเองไปอยู่ในช่วงเวลาที่เรามีความสุขอย่างเงี้ย
มีความสุขแล้วก็สมดุลในชีวิตแบบปัจจุบันนี้นะคะทำงานศิลปะไปอยู่กับน้องปลาไปนะคะ ชีวิตตอนนี้นี่คือคิดฝันอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
มีบ้านหลังเล็กๆแล้วก็มีที่โล่งๆปลูก
ค่ะ
เกษตรอะไรพวกนี้
อ๋อ
แล้วก็ทำงานศิลปะไปด้วย โดยที่ไม่รบกวนชาวบ้านเขาอะไรพวกนี้
แต่การคิดสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆออกมาตลอดเวลาก็ไม่หยุดแน่นอนใช่ไหมคะ
ไม่หยุดครับ
และตอนนี้พี่หมอกำลังทำชิ้นงานอะไรอยู่ไหมคะ
อืมก็ทำให้เทศบาลแสนสุขเนี่ยฮะเป็นเรือหินเพราะว่า
ค่ะ
ตอนที่หาดบางแสนเริ่มสมัยก่อนนู้นน่ะก็มีเรือใบให้เช่า
ค่ะ ซึ่งเรือใบลำใหญ่นี้อยู่อีกที่หนึ่งนะคะก็คือเป็นพื้นที่ที่ทำงานนะคะห่างจากที่นี่ประมาณ
ใช่ครับ ใช่ครับ
สาม กิโลเมตร เหมือนที่พี่หมอว่าเมื่อกี้นะคะ
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูกันได้ไหมคะ
ได้ครับยินดีครับ
ว้าว งั้นไปกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ และนี่ก็คือเรือใบในรูปแบบของงานประติมากรรมลอยตัว แกะสลักด้วยหินแกรนิต โอ้โห ใหญ่มากๆเลยนะคะ ขนาดนี้คือเท่าไหร่คะพี่หมอ
อ่าความยาวก็ สามเมตรแปดสิบนะฮะความสูงก็สามเมตร
อืม ค่ะ
ครับ
งานนี้เอาหินมาจากไหนคะเนี่ย
หินมาหลายจังหวัดครับจากจันทร์จาก เอ่อเขาหินซ้อนหินจากเมืองไทยทั้งนั้นเลยครับ
ก็ ค่ะ และจากวันที่เราสัมภาษณ์พี่หมอเพียงไม่กี่วัน เรือใบหินนี้ก็ถูกนำไปตั้งณหาดบางแสนเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ให้นักท่องเที่ยวได้รู้อดีตของหาดบางแสน ว่าเคยมีเรือใบมาจอดให้บริการจำนวนมากนั่นเอง น่าภูมิใจกับผลงานของพี่หมอนะคะ ที่ตอนนี้เรือใบหินกลายเป็นจุดเช็คอินของหาดบางแสนอีกจุดหนึ่งไปแล้วล่ะค่ะ และนี่คือความภาคภูมิใจของพี่หมอนะคะ กับผลงานชิ้นนี้ค่ะ พี่หมอคะมาถึงวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นแกะสลักไม้มาจนถึงการแกะสลักหินแกรนิต ประสบความสำเร็จมาโดยตลอด และมีความสุขกับการทำงานด้วย พี่หมอมองตัวเองยังไงคะว่า สุภาพบุรุษที่ชื่อหมอจุมพลอุทโยภาส เป็นคนยังไง และมาถึงวันนี้ได้เพราะอะไรค่ะ
ผมว่าฟ้าเขากำหนดผมมานะฮะว่าให้ผมต้องมาทำอาชีพนี้ ทำงานอย่างนี้ เพราะว่าเวลาผมทำงานแล้วผม มีความสุขที่สุด ชอบมาตั้งแต่จำความได้เลย
อืม
เกี่ยวกับไม้เกี่ยวกับงานอะไรพวกนี้
ค่ะ และนี่คือบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคของเราในวันนี้นะคะ พี่หมอจุมพลอุทโยภาส ศิลปินชั้นครู ศิลปินผู้สร้างสรรค์งานศิลปะที่สุดยอด Amazing มากๆเลยค่ะ กับผลงานประติมากรรมลอยตัวแกะสลักหินแกรนิตนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้เราได้รับแรงบันดาลใจจากพี่หมอมากมายเลยในเรื่องของงานศิลปะนะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่หมอมากๆเลยนะคะ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
และแน่นอนที่สุดค่ะ รายการวาไรตี้สี่ภาคของเรามีกระเช้าจากใจ ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทอง มอบให้กับพี่หมอนะคะ ให้กำลังใจพี่หมอได้สร้างสรรค์ผลงานดีๆออกมาอีกเยอะๆเลยนะคะ ขอบพระคุณพี่หมอค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
จากการสนทนาตลอด สอง อาทิตย์บอกได้เลยว่า จากเดิมที่หลายคนอาจไม่เข้าใจงานศิลปะ หรือที่มักพูดกันว่าเข้าไม่ถึง วันนี้น่าจะเป็นการเปิดประตูใจในการเสพงานศิลปะกันได้ง่ายขึ้นนะคะ จากผลงานศิลปะของพี่หมอจุมพลที่เข้าถึงได้ไม่ยากค่ะ และแน่นอนว่าอาชีพช่างแกะสลักหินแกรนิตที่พี่หมอตั้งใจอยากให้เกิดการต่อยอดนี้ จะมีผู้มองเห็นถึงคุณค่าและร่วมกันสืบทอด สู่การสร้างอาชีพอย่างยั่งยืนได้ เปรียบได้กับแนวคิดความงดงามตามธรรมชาติจากเมล็ดพันธุ์ที่จะเจริญเติบโตต่อไปในอนาคต และนี่คือบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค ศิลปินชั้นครูผู้สร้างสรรค์ประติมากรรมแบบลอยตัวจากหินแกรนิตหนึ่งเดียวของไทย คุณจุมพล อุทโยภาส
กลับเข้าสู่วาไรตี้สี่ภาคอีกช่วงนะคะ และตอนนี้ก็ถึงเวลาอิ่มอร่อยได้ประโยชน์แล้วกับเมนูสี่ภาคค่ะ
ช่วงเมนูสี่ภาค สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราแม่ครัว อร่อยชัวร์ทั่วไทย น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
เมนูสี่ภาควันนี้บอกได้เลยว่ามาพร้อมกับความแซ่บความนัวแบบจัดเต็มกับเมนูคั่วเป็ดจากร้านน้ำน่านคันทรีโฮมรีสอร์ทแอนด์รีสอร์ทอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาค่ะส่วนประกอบมีดังนี้จดสูตรกันได้เลย ขั้นตอนความอร่อยสุดสร้างสรรค์เริ่มจากตั้งกระทะใส่น้ำมันเพื่อคั่วพริกแกงพร้อมใส่เนื้อเป็ดลงไปคั่วจนเนื้อสุกพอดีค่ะ ขั้นตอนต่อมาเป็นการปรุงรสเพิ่มความอร่อยซึ่งถือว่าเป็นเคล็ดลับเลยนะคะนั่นก็คือเหยาะซอสหอยนางรมตราแม่ครัวต่อด้วยซอสปรุงรสฉลากเหลืองตราฉลากทอง และซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตราฉลากทองเพิ่มความกลมกล่อมอร่อยชัวร์นัวคักๆเด้อแล้วใส่ตะไคร้สับพริกไทยสดพริกขี้หนูใบมะกรูดจากนั้นก็คั่วทุกอย่างให้เข้ากันได้เลยพอมาถึงขั้นตอนนี้นะคะทางทีมงานวาไรตี้สี่ภาคบอกว่ากลิ่นความอร่อยหอมฟุ้งสุดๆไปเลยค่ะจากนั้นก็เติมน้ำตาลทรายลงไปเล็กน้อยคั่วต่ออีกสักครู่และปิดท้ายใส่ใบยี่หร่าเพียงเท่านี้ก็จะได้เมนูคั่วเป็ดรสชาติแซ่บนัวตามแบบฉบับอาหารอีสานสูตรนี้ส่งตรงความอร่อยจากร้านน่านน้ำคันทรีโฮมรีสอร์ทแอนด์รีสอร์ทตั้งอยู่ที่ หนึ่งศูนย์เก้าทับหนึ่ง ถนนมิตรภาพตำบลหนองสาหร่ายอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทอง เมื่อเร็วๆนี้ ที เอ็น บี Media Global ได้เปิดตัวภาพยนตร์แอนิเมชัน Out of the Nest องครักษ์พิทักษ์เจี๊ยบอย่างเป็นทางการ ณ ไอคอนสยาม ซึ่งถือเป็นความภูมิใจของคนไทยกับแอนิเมชันสัญชาติไทยเรื่องแรกที่ได้รับเลือกให้เป็น Annecy Selection ในงานเทศกาลภาพยนตร์แอนิเมชันที่ใหญ่ที่สุดในโลก อำนวยการสร้างโดย ดรชวันวัฒน์อริยวรารมณ์ ประธานกรรมการบริหารและผู้ก่อตั้ง ที เอ็น บี Media Global Thailand Co Limited จับมือกับผู้เชี่ยวชาญด้านแอนิเมชันระดับโลก มาร่วมผลิตผลงานคุณภาพเรื่องนี้ และงานนี้ยังได้ต้าอูมาร่วมพากย์เสียง และศิลปินวง โฟร์ อีฟ ร้องเพลงประกอบในเวอร์ชันภาษาไทยอีกด้วย Out of the Nest องครักษ์พิทักษ์เจี๊ยบ พร้อมมอบความสุขให้กับทุกคนในครอบครัว โดยจะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ตั้งแต่วันที่ ห้า กันยายนนี้เป็นต้นไป
และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวดีๆ หลากหลายในเมืองไทยที่วาไรตี้สี่ภาคนำมาฝากท่านผู้ชมนะคะ ย้ำกันอีกครั้งค่ะ ท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลก วันนี้ขอขอบพระคุณ ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทองค่ะ อาทิตย์หน้า สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีทางช่อง ห้า กฎหมายเลข ห้า เราจะกลับมารวมพลังรักความเป็นไทย อนุรักษ์มรดกอันล้ำค่าไว้ให้ลูกหลานสืบไป ในวาไรตี้สี่ภาค สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ